สบายดีพี่น้องมื้อนี้ ก็น่ากะสิ ได้กลับเมื่อเด้อพี่น้องเด้ออำลาพาจาก ก็มาซอย กะดำได้มัดก้าหลายมัดอยู่พี่น้องเอ้ย กะดำซอยเพิ่นก็แล้วให้หนึ่งให้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ยังดำๆเพิ่นละ แต่ก็อยากซอยมันแล้วแหละพี่น้องแต่มันไกลโพดเนาะ ย่านเมื่อลำบาก เมื่อซาลำบาก มือเฮือนลำบากทางก็ยากมันก็ไกลเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็เลยตัดสินใจเมื่อแต่เว้นอันนี้เกิดสี่โมงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ายสี่โมงละบ่ายสี่ กัดพ้นบ่ตกทางบ่เปื้อนก็สิ ได้ซอยมันแล้วให้นั่นพี่น้องเอ้ย เขาก็ยังดำกันอยู่ อืม ก็ก็เพิ่นจ้างนรกก็พี่น้องเอ้ย คลิปวิดีโอนี่ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง ก็มีรีวิว ให้หน้าตากล้าคือพี่น้องเห็นเนาะ เสียงกบเสียงเขียดแอบแบบแบบนั่นแหละ <laughs> หน้าเบาลี่พี่น้องเอ้ย ผ้าฝนก็ตกสมบูรณ์อยู่ปีนี้เบิ่ง คือสิได้ข้าวหลายอยู่สำหรับนา สังลีเนาะพี่น้อง ตอบ ตกกะสี่ห้ามื้อพุ่นเด้ อันนี้ก็วันที่สิบสองวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าพู้นละตั้งสิเบิดผล อันนี้ก็พายุเข้า โอ้โหแล้วสิแล้วแล้วเนาะ
สบายดี
<laughs> อันนี้กับ พี่นางหนึ่งพี่น้องเอ้ย
คุมลูกหลอดอยู่บ่ได้ดำไห้อยู่
คุมลูกลูก คุมงาน ได้สิได้กลับได้บัดนี้
สบายดี ใจหลายๆจ้ะ
อ่า ทางมัน จึงนอนเบี้ยมันตกลงมาอีกผลนี่มันแน่นอนเนาะ ตกได้ตลอดเวลาผลเบิดมือมือนี่กะ
อืม
เออเออเออ
โอ้ยขี่เมื่อแล้ว
ได้กลับได้ไหมเท่าดองมาเลย
เออเมื่อดี
เออเออ
คอยขี่รถขี่ล่างเด้อ
อีกคนละหน้ากันแล้วแล้วเนาะนี่เนาะ
เออ
เออ กล้ากระดำสบายดอกเบิ่งกล้านี่เนาะ ตัวนี้
โอกาสตัวนี้
อืมพอมันห่างมันบ่หลายเนาะ
เออ
เป็นตาอยากดำอยู่ได้กาตัวนี้กางามเลย <laughs> มีกางามกาขี้ลายเนาะพี่น้อง ปีนี้เบิ่งคือสิได้ข่าวลายเนาะ ตาดอง <laughs> เบิ่งฝนตก ตกดีได้ปีน่ะ
ล่างตีนนะล่าง
เออ พู้นแหละบางเทื่อขัดฝนบ่ตกมื้ออื่นก็สิได้มาอีก ขัดบ่ได้ตกก็สิได้มาแต่เช้าๆ กะเกียมแต่เช้าแล้วมันตกลงมาแห้งก็ ตกลงมาแห้งก็เลยหยุดก่อนนะโอ้ยสิไปดีบ่วะสองจิตสองใจอยู่ พอดีห้วยๆห้วยๆจักหน่อยก็ เออ
เดือนถึงชาร์
อีกคนละหน้ากันแล้วเลยนี่ ตัวนี้ก็สีดำอีกบ่นี่
บ่ดำแต่ให้นี่แหละ
เออพักผ่อน
แล้วก็ ไปลูกก้า
อืม เอากลับเด้อพี่นางมัน
เออโชคดี
เออ บัตร สมหมวดผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ที่จะมาพร้อมกันนะ อันนี้ก็สี่โมงแล้ว ย่างเกือบห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย เลยมา ตอนนี้ก็จะได้กลับได้พี่น้องมันนี่ อ่ะ ตาอ้นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเมื่อเลยพี่น้องค่ำแล้วสี่ห้าโมงเหรอ
สบายดีพี่น้อง
นางน้อย
จ้า
น้องลุงสีนอนอยู่นี่บ่ สีเมื่อปะได้
ยังอยากย่างเล่นอยู่ทงหน้าเพิ่นน่ะ
<laughs>
กุ๊บไปนี่นะ
เพิ่นมักกบมักเขียดเหรอ
คน โอ้ยคนบ่เคยเห็นทงหน้าจักเถื่อ
เสียงแอบแบบแบบ เออ อยู่แต่ในบ้านเนาะ
อยู่แต่ในเฮือนคนบ่เคยมาย่างนั่นจักเถื่อ
หนูลุงคุณหนูลุง <laughs>
ออกมาเลยเด้อพี่น้องออกจากหน้าแล้ว ทางก็สิยากวางขางวัดนี่แหละพี่น้อง ข้างวัดนี่เป็นขี้ตม นักไปแล้วบ่อันนางน้อยกับฝรั่ง วิทย์เลยเนาะ ให้ให้ให้คอยลงยางก่อนกับลูก สั่นบ่ไหวได้อเฮ้ย อืม ลงยางก็เด้อ เอาไปกับลูกได้บ่ อืม ขี้ตมขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางนี่ก็ฮู้ นี่ยากตะวังนี่แหละ ทางนะ โอ้ นางน้อยกับฝรั่ง ตอนนี้ค่ำแล้วก็เลยพากันเมื่อล่ะพี่น้อง สี่หาโมงละ เผื่อเขาเมื่อหอดเฮือนกับละหกโมง หกโมงแรง ฮ่านลดค่าละบัดนี้ ลดค่าแล้วไปได้บ่เฮ้ย ลุยเป็นลุย เอาคือบ่ย่างไปทางหน้าแล้วลูก ไปไปย่างย่าง
เนี่ยนะว่า
ไปไปไปลูก หน้าฝน เราก็ไปยากคือกันแล้วเราก็ได้
ลูกลุงพี่น้องเอ้ยน้องของพ่ออ้ายของพ่อ
ฮะ
ลูกลุงจัน
เราคือไปสบายแท้
ลูกอ้ายของพ่อ
เออเราคือไปสบายแค่เอาคือไปยากแค่ขึ้นรถนี่ไหมลูก
โอ้สบาย
อืมทางนั้นโอเคว่าซั่น เดี๋ยวฝรั่ง
ให้แขวต้องเคยให้แขว
ไปไปไป
<laughs>
คน คุมฟ้าคุมพล บรรยากาศฝนตก
เอาอีกไหม
ครึ้มเบิดมือ ยามหน้าก็เป็นอย่างเงี้ยพี่น้อง เดือนหก ปีกายนี่เดือนหกคือว่ายังบ่ได้ตกปานนี้ซ้ำ ทางลูกเกิดเนาะคือว่ายังบ่ได้ตกผักนะวันที่ สิบสี่จนกูจนเข้าเดือนเจ็ดผู้คนยังได้ตกปีกายนี่ได้ ปีนี้ตกตกแต่หัวที มานี่ก็สิมาพ้อสะพาน
เฮ้ยมาเปิดสะพานอีกแล
ครัวหยังเขาเอิ้นครัวอู่บ่เฮ้ย้
ว
เขาเอิ้นครัวอู่บ่ บ่อื้อบ่อื้อนำเลยหัวก็ได้
ยาน ยาน
ยอดยอดเบิ่งก็ได้นะฮะ
อืมบอจอด
ฮาน
บ่จอดได้ขอยย่าน
บอจอดบอจอด
บ่จอด ไปนะ นั่งลุงย่านบ่จอดบ่จอด
ยอดเบิ่งก็ได้ มีแต่เล็กเนาะ ยาก
มันเป็นไม้ได้ใส่พอยานบอก
เป็นไม้ก็ยาก
ถ้าคันเขาต่อตะปูใส่เล็กบอแน่นเด้
อืม เว้าจ้อยๆนางน้อยๆนี่ก็
ได้ใจ
เขาไปตอกเล็กหันน็อตเลยเล็กนะ
ฮู้บ่เจ้าไปดำนาฮู้บ่ลูกว่าแนวใดอีพ่อนั่น
ชาวนา
แล้วอยู่ห่มอยู่บ่แม่ฝนตกห้ำหัวเราแล้วเพิ่นว่า
บอก
ชาวนา
เพิ่นย้านฝนตกห้ำห้ำเจ้า
ชาวนา
อีพ่อเราอยู่ห่มอยู่บ่เพิ่น
ดำต่างคนก็ พอว่ายากเนาะมีเจอกันหมดแล้ว กระดองไป
เพิ่นย้าน
เออเอา
ย้านพ่อแข่งฝน
เออมาดำนาแต่ว่าบ่ได้ดำนา
เบิ่งเรื่องหลังนี้นะพี่น้องสีฟ้าหมดเลยทั้งหัวทั้งหาง ฝนหยุดตกแล้วจังพากันออกมาพี่น้องแต่ว่ายังบ่หยุดคักดอกว่าแต่ว่ามันอันหยุดตกแห้งอะนะ อ่า น้องลุงคนน่ารัก
ไป
เอวเอว
อืม
เงินเกี่ยว ร่างฟังลาวทางหลัง กับนางน้อย นางน้อยขี่รถมานำหลัง โอ้ เมฆดำมาแล้ว ฝนสิไหลไปเฮาขากลับนะ น้ำท่วมเขาเขาเบิดละ อันนี้คือเช็ดหน้าหวานเอาเนาะ เออสิบ่ได้ดำดอก ทางน่ะรถสิบ่ไหลวะเนาะ ทางก็สิประมาณนี้เละๆเละ เละวางนี่เนาะน่ะเนาะวิทย์อันหมู่บ้านแถวนี้ก็ คล้ายๆเนี่ยมองนี่ต้องคอยไปเลยแหละ พอรถที่ถลายเลย ล้อหมุนเลย
ถ่ายยังทีเลย ถ่ายแล้วนะ
ปล่อยไปขนาดพี่น้อง <laughs> น้อยก็จับ <laughs> ก้นรถขนาดเลย
จับขึ้นเขา
<laughs> ไปวิทย์ในนี่แหละก็คือสิอันนั้นเนาะ โอ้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  ยาก สไลด์ลงพูด ขี่กลางๆรถเลย เออกลางๆรถเจ้าขี่กลางๆรถดีกว่ามันสิถลายลงพุ่น อ่ะ วิทย์แบบอันนี้ คลิปนี้ก็สิไปก่อนเด้อพี่น้องสิลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเด้อจ้ารีวิวทางให้เบิ่งหน่อยหนึงเพราะว่าฝนเริ่มตกหนักแล้วก็เลยสิบ่ได้ถ่ายต่อ
<laughs> อย่าไปกำขาพออย่าห้าแล้วโอ้ยมันกันเนียมนี่
ยังเดี๋ยวนี้ ยังสองคนลูก
มันเป็นไฟกลาง
อ้าวอีพ่อว่าเฮาติงไปติงมาเฮาบ่ได้ตี
จริง อย่าไปตีลูก
ว้าวสองคนลูกนะครับบ๊ายบายพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้า
บ๊ายบายพี่น้อง
ตาอ้นด้วยจ้า
บายขาพอเอ้ยเย็นๆหน่อยๆบ๊ายบาย